โดดเด่นมาก ก็อต อิทธิพัทธ์ ริชชี่ ควงคู่หวานรับรางวัลแห่งปี หลังจากเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง และเปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการเมื่อปีที่แล้วก็ดูเหมือนว่า คู่ของก็อต อิทธิพัทธ์ ฐานิชและริชชี่ อรเณศ ดีคาบาเรช ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆ ได้ฟินกันเรื่อยๆ แถมทั้งคู่ยังคลั่งรักกันแบบหนักมาก ล่าสุดทางก็อตและริชชี่ได้รางวัลจาก เค เอ แซด แซด Award สองพันยี่สิบเอ็ด กับรางวัลคู่ขวัญแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด บอกเลยว่าทั้งคู่นั้นมาในชุดสีชมพูสุดหวานละมุน เหมาะสมกับรางวัลในครั้งนี้มาก พร้อมกับถ่ายรูปแบบคู่กับรางวัลที่ได้รับ บอกเลยว่างานนี้บรรดาแฟนคลับ แฮชแท็กริชชี่ที่แปลว่าแฟนก็อตฟินจิกหมอนขาดกันเป็นแนวนอนแน่ค่ะ หลังจากนั้นต่างก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นสวยหล่อคู่สร้างคู่สมจริงๆ น่ารักที่สุดเลยค่ะ วันประกาศรางวัลไม่ได้ไปรับโดดเด่นมากเลยคู่นี้ ริชชี่ลุคนี้แซบเล็กน่ารักมากเลยค่ะ โหน้องสวยมาก